พุงปลานิลทิ้งไม่ได้ครับเสียดายครับเพราะมันอร่อยเหลือเกินครับ วิธีการเหวี่ยงแหเนี่ยผมมืออาชีพก็ขึ้นมาอย่างนี้ครับเวลาจะหว่านเขาก็มาเกี่ยวข้อศอกอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ มันก็เหวี่ยงไปอย่างนี้ครับป๊อป อ่าสบายมืออาชีพครับ ท่านผู้ชมครับตามผมมาครับเราจะไปกันแล้วครับ คุณการ คุณการครับ
ได้ยินเสียงแล้วครับอ้าวพี่ไม้ครับครับครับสวัสดีครับพี่นกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ย
โอ้ดีใจนะครับดีใจครับ
เมื่อนี้ตั้งใจสิไปทั่วฟาร์ม
ครับผมโอเคครับ
นี่บนรถนะ
นี่ครับรถสปอร์ตครับเปิดประทุนครับพาพี่ไม้แล้วครับเชิญครับเชิญครับ
เบรกอยู่ดีครับ
บุ้มีเบรกครับบุ้มีเบรกครับ โอเคครับป้าครับไปเยี่ยมชมฟาร์มครับ
ครับอ๋อ สุดยอดเลยโอ้อากาศดีครับ บ่อใหญ่ ป่ากันใหญ่พร้อมครับคุณกัน
เจ้าของป่ากันใหญ่พ่อ
หน้าที่จักไรครับ
เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงน้ำครับน้ำดีปลาโตดี
ใช่ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นบ่อใหญ่ในภาคอีสานครับถือว่า
ใหญ่เลยนะ
ก็
สุดยอดเลย
ถือว่าต้นๆ
ครับ
นะครับต้นๆ
นี่เป็นไซส์ขนาดไหนครับเนี่ยที่ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย
ไซส์นี้ผมเอาเข้ามาเลี้ยงเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบกรัมสองขีดครึ่งการเลี้ยงเราเลี้ยงโดยวิธี ปูผ้า พี อี ทั้งหมด นะครับ
ที่ที่เราเห็นนี่เนาะ
ที่เห็นทั้งหมดครับปูผ้า พี อี
ครับ
ปูร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับปลาผมจะไม่มีกลิ่นโคลน
ครับ
ซึ่งอยู่อยู่ในระบบของผ้าใบนะครับไหนๆพี่ไม้มาแล้วครับ
ครับ
ขอเชิญให้อาหารปลาเลยครับปลารออยู่แล้วครับ
พานุลุยลุย เราชอบอยู่แล้วให้อาหารปลา มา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 กินอาหารลูกมา
ปลาผมวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มีซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับที่มาให้อาหารปลานะครับ
นะฮะ
ไหนๆพี่ไม้มาแล้วนะครับ
ครับ
ผมจะให้พี่ไม้จับปลาให้เบิ้ง
แม่นบ่
ครับให้เอาหลายเด้ให้จับได้หลายที่สุดเด้
ฮะ ให้หลายที่สุดบ่ครับเอามาเครื่องมือ
ให้หลายที่สุดแล้วก็เลือกกับตัวใหญ่ๆนะครับ
เลือกเครื่องมือ
เครื่องมือเอาเอาอันนี้เนาะนี่มาเนาะ
โอ้ยมันน้อยโพดมันว่าอย่างอื่นพอเปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ทางท่าน เป็นเป็นอย่างอื่นเนาะถ้าท่านเอาแหเลยเนาะครับเนาะ
ครับ สุดยอดเลยเอามาเลยครับ
เอามามาเอาแหมาพี่ไม้วัน
โอ้มา คักมา นี่ ถ้าเบิ่งเถอะ
กระเบื้องเด้อสิ
ว่าสิออกหัวหรือก้อย
คุณกันมาวันเดี๋ยวจะได้ให้ไปเมิดนะครับ
ให้ไปเบิร์ดเลยครับ
ให้ไปเมิดเลยเอาเต็ม
ยกเวียนแห
<laughs> มื้อนี้ผมได้ปลาไปหลาย อย่าว่ากันเด้อ
เอาเอาเลยครับเต็มที่ครับ
ไปงามเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นปะ ว้าว
โอ้
<laughs>
ปลาสุขภาพดีนะครับ เบิ่งได้จากหนึ่งแววตา
ครับผมโอ
นะครับตาส้ดใสนะครับ
ครับ
นะครับเหงือกนะครับเหงือกอะเหงือกแดงนะครับไม่เหงือกแดงออก
โอ้ครับ ครับผม
นี่คือสุขภาพปลาที่ดี
ครับผม
นะครับตัวนี้คือตามที่ตลาดต้องการ
นึกถึงแล้วก็เนื้อหวานนี่ครับห่วยตัวนี้ก็สิขอกลับได้เลยครับ
ได้ครับวันนี้ก็จะฝากพี่ไม้ครับจะฝากพี่ไม้เมื่อ
แม่นบ่ครับ ได้ปลามาแล้วครับก็อยากให้ท่านผู้ชมครับติดตามไปครับว่ากินอย่างไมนะครับผมจะไปทำเมนูอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านสนใจเรื่องปลาจากฟาร์มของคุณกันครับนาคราชฟาร์มนะครับก็สามารถที่จะโทรสอบถามมาได้ครับนะฮะเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับแต่วันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนนะครับคุณกันนะครับไว้พ้อกันไหมครับ
ครับผม ครับผม
เที่ยวหน้าสิมาเยี่ยมยามไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณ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 ครับ
ก็ไปได้ปลานิลมานะฮะวันนี้ก็เลยจะทำเมนูเรียกว่านึ่งปลานิลจิ้มแจ่วมะเขือเทศน้ำปลาร้าแซ่บไมค์ครับนะปลาเราก็จะอยู่นี่เลยนะครับใหม่ๆสดๆทำความสะอาดเรียบร้อยเอาพุงเอาไส้ออกมานะครับผักครับนึ่งอ่ะอยากใส่อะไรไว้ในมะเขือกะหล่ำปีใส่ลงไปครับใส่ปลาลงไปนะครับตะไคร้สักสองหัวทุบทุบทุบจึ๊บ อ่ะเพื่อ ตัดคาวความหอม ใบแมงลักหน่อยนึงสมุนไพรให้เยอะผักบ้านเราเองปลูกเองไม่ต้องกลัวหมดนะครับ ปิดฝา ปึ๊บ น้องเอ็มเหมือนเดิมครับเอาไปนึ่งครับทีนี้นะ เรียบร้อย ทีนี้ก็รอครับนึ่งไป มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกมาจากตัวปลานิลเมื่อกี้ไม่ได้ทิ้งเลยครับไม่ได้ทิ้งครับพุงปลานิล เอามาหมกครับเขาเรียกว่าหมก พุงปลานิลอ่าอร่อยมากนะครับนี่ครับ ใส่พุงปลาลงไป นะครับ ตามมาด้วยนะครับพริกใส่ให้หมดเลยดีกว่ามันจะได้รสจัดๆแซ่บๆครับตามไปด้วยตะไคร้ไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีหอมแดงหน่อย ครับใส่ไปครับ นี่ครับที่ขาดไม่ได้ครับ ผักกระแยง หั่นใส่ไปครับ ใส่ไปทุบฟบนะฮะอ่ะ เราจะปรุงรสด้วย น้ำปลาร้า แซ่บไมค์สูตรแซ่บทุกเมนูครับรสนี้เป็นสไตล์อีสานครับครับครับอีสานแท้ๆนะครับรับรองว่า ถูกถูกใจสำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวสไตล์อีสานนะครับ แล้วก็เราใส่ไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำ คนให้เข้ากันครับ เสร็จแล้ว ตั้งเตาแก๊ส ไม่ต้องทำอะไรครับ ถึงก็รอ เอาละครับโอ้โหนี่กลิ่นโชยมาแล้วอือหือครับหอมมากเลย นี่กำลังได้ที่กำลังขลุกขลิกครับ ขออนุญาตชิม อือหือ มันขมอำลำแซ่บ สไตล์อีสานจริงๆครับคักอีหลีโอ้ย กระดอกกระเดีย อ่า ของดีมีน้อย ปลาแค่ตัวเดียวก็ทำได้แค่นี้แหละนะครับสำหรับขี้ ปลาหรือหมกพุงปลาใส่ผักกระแยง หมก พุงปลานิลใส่ผักกระแยง หรือภาษาอีสานบ้านผมเขาเอ่นว่า หมกขี้ปลานิลครับแซ่บแซ่บครับผมพี่น้องครับก็เจ้ามะเขือเทศปลาร้าแซ่บไมค์ครับของที่เตรียมไว้ก็มีนะฮะมะเขือเทศพริกกระเทียมหอมแดงนะครับแต่ก่อนที่ทำเจ้าหรือมาเอามาตำมันต้องไปคั่วก่อนครับเพื่อให้ทุกอย่างมันจะได้หอม ใส่ไปเลยครับอืมนี่เลยครับคั่วเข้ากันให้หมดนะครับ อ่าก็เริ่มกลิ่นหอมแล้วครับ อ่าหอมแบบ ระหว่างกระเทียมหอมแดงพริกแล้วก็มะเขือเทศครับ ตอนนี้ มะเขือเทศพอมันผ่ามันก็จะเละก็เลยไม่เป็นไรเราเลือกตำ พริกก่อน กระเทียมครับกับหอมแดง เริ่มตำครับก็เราไม่ต้องตำละเอียดมากครับ พอคลุกคลิกให้หอมกระเทียมพริก แตกบ้างนิดหน่อยครับใส่มะเขือเทศลงไปหน่อยครับ อ่า ครับ ประมาณทัพพีครึ่งครับเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำ อุ่นนะครับตามลงไป คนให้เข้ากันก่อนครับนะฮะ รสชาติแซ่บแล้วครับแต่ว่าขาดเปรี้ยวไปหน่อยหนึ่งผมว่าเติมมะนาวนิดหนึ่งจะดีครับ รับรองว่าสูตรเนี้ยทำง่ายครับกินอยู่แบบง่ายๆนะครับ พร้อมตักใส่ถ้วยเลยครับ ครับเจ้ามะเขือเทศปลาร้าแซ่บไมค์ครับ นะฮะเสิร์ฟคู่กับปลานึ่งนะครับปลานิลเมื่อกี้นะฮะที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเลยครับนะฮะคู่กันเลย นั่น แอนแอนแอนปึ๊บโอ้โห หอมมากครับมันหอมตะไคร้ ใบอ่าแมงรัก ร้อน เสร็จแล้วครับเนี่ยฮะปลานิลสดๆจากบ่อครับนะเราก็มาทำเป็นปลานึ่งนะครับปลานึ่งนี่คือต้องเสิร์ฟคู่กับนี่เลยครับเจ้ามะเขือเทศปลาร้าแซ่บไมค์ครับจิ้มกับผัก นึ่งหรือผักสดได้นะครับสำหรับนึ่งปลานะครับวันนี้ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่า ชื่นชอบในรายการก็อย่าลืมนะครับกดให้กำลังใจสับตะไคร้ให้ผมด้วยครับสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับแล้วผมก็จะมีคลิปใหม่ๆนะครับเมนูอาหารเด็ดๆมาฝากสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อย่าพลาดลงคลองแถวนี้นะครับนะ
คลองบัวเลิกเหรอครับสี่เมตรนะครับพี่ไมค์ครับ
ไปไปไปลูกไป
โอ้ว่าสิว่านออกตัวเดียวเนาะ
วันเออว่าเสียวตัวเดียวนึงตอนนี้เตรียมประนมมือนะครับเพราะว่าผมจะทำแจ่วมะเขือเทศครับ <laughs> พูดเล่นครับ